นี่ครับ นกเขาไป แปลกๆมีรูปนกเลย นี่นะครับ แดงเจ้าหยกเพชรนะครับเป็นพวก เกียรติคิดครับน่าจะเป็นเกียรติ ผมเฝ้ากันนานแล้วไม่รู้เข้าทำไม นะครับ อ่ะก็ถือว่านับแต้มนะพี่ เดี๋ยวเราลุ้นรอติดตามกันต่อนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมวันนี้ก็ หลังจากที่เที่ยวป่าปูนป่าหยังน้ำ สวนน้ำไฮน้ำ ไอ้สวนมะพร้าวเขาเจ้ามากกับมือนี้ก็มีโอกาส มีอาจารย์ท่านหนึ่งในเพิ่นส่วนมาครับ ม่วนไง่กรุ๊ปครับช่องม่วนไง่กรุ๊ปเพิ่นก็เลยพามาชมบรรยากาศ สวยๆงามๆตามภูเขาครับผมมื้อนี้มาลุ้นไปน้ำกันครับว่า ผมนี่ติดจับเฉลยภูเขาได้ยักเที่ยววะครับผมครั้งแรกครับครั้งที่สองก็ไปเขาใหญ่บ่คือหรอกครับเที่ยวนี้ก็ มีโอกาสอาจารย์วิม่วนไง่กรุ๊ปพามาชม บรรยากาศเบิ้งเอาเลยครับทั้งหลังผมบอกว่าสุดยอดทั้งวิวเหรอครับ อ่ะ
เขากล้องมาเนี่ย
ครับ ครับผมนี่ก็อาจารย์วิม่วนไง่กรุ๊ปครับผม
สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนครับผมกับ เมื่อนี้กับว่า อาจารย์เอียงก่อนซื้อเรื่อง
แอนเอ็ม Family Channel
อ่านี่ช่อง แอน เอ็ม Family Channel นะครับผมพาเพื่อนมาสัมผัสบรรยากาศนะครับผมท่ามกลางป่าภูเขาธรรมชาตินะครับ กับพามาไล่ล่าเก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์ให้นกนะครับพี่น้องนี่เบิ่งภาพบรรยากาศก็สวยงามครับผมเมื่อนี้เขาก็ชิมารุ่นน้ำกันว่าชิมีเตรียมบ่นะครับผมสำหรับหมายป่าภูเขานะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมใหม่นะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไอ้ไส้เพิ่นเนี่ยด้วยครับผมหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจนะครับผมแล้วเขาก็ไปรุ่นน้ำกันว่าเมื่อนี้ นกเขาจะเฮ็ดแต้มได้บ่เก็บ เฉลยป่าภูเขาได้บ่นะครับเมื่อนี้ผมก็เอาเป็น นกต่อเป็น เจ้ายกเพชรนะครับผมซึ่งเป็นตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวตัว แสงทิพย์ โดนกระปูดนะครับผมโดนกระปูดก็เลยเหลือ แสงยกเพชรตัวเดียวก็เลยเอามานะครับผมมาลองเบิ้งนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมอ่ะนี่ครับ
ครับผมติดตามรับชมครับผม
ครับรอรุ่นรอติดตามครับ
ครับผม
มาเข้าไม้เข้า
เข้ามา อาจารย์ไป
หมายนี้เป็นหมายแรกของเรานะคะ
นะ เจ
โอ้ นกเข้าร่วมแล้วค่ะ เข้าร่วมแล้ว วันนี้เราจะได้เฉลย นกป่า เรียบร้อย มันฟลุก อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ นกป่า เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ โอ้ แก้ว ร้อยจ้า เฉลยตัวแรก นกป่าของเรา วันนี้เรามาเฟกกับ ม่วนไงกุ๊กกัน มาแล้วจ้า เฉลยตัวแรก นกป่า
สุดยอดครับอาจารย์
วันนี้อาจารย์ยิ้มแป้นมาเลยจ้า
ได้นกภูเขาไปเลี้ยงแล้วครับ นี่ครับ เฉลยน่าจะ เสียงใหญ่เลยแหละครับผมตัวนี้ เป็น ป่า ระหว่างเพชรบุรีกับราชบุรีครับแต่ผมไม่รู้ว่าป่าไหน
สวนผึ้งบ้านคาจ้า
ส่วน ท่านใดกะ สุดยอดครับผมมื้อนี้
แต้มแรกของเรา
แต้มแรกของ มือนี้ครับผมเช้านี้ที่อาจารย์วิ ม่วนไง่กรุ๊ปพามาครับผม ขอบสุดยอดครับ สุดยอดครับผม อาจารย์วิก็ได้ไอ้เฉลยตัวหนึ่งแล้วครับผม โอ้ ประมาณแท้อาจารย์ เป็นไง
ลูกนกไปไล่ไปไล่ใส่พะเนียดเอา
นกโลกว่ะ โอ
นี่นะครับทุกคน
้
นี่เป็นเฉลยของเจ้าหยกเพชรนะครับ ก็เป็นลูกนกนะฮะทุกคน มันนั่งเฝ้ากันนานนะครับ มันนั่งเฝ้ากันนาน ก็ได้ไปไล่เข้าพะเนียดเอานะครับ
<laughs> เอา
ดูดิฮะเป็นลูกนกนะฮะ ดูเหมือนจะไม่รอดด้วยเนี่ยตอมใจแล้วเนี่ย
ครับ
ดูดิ
อืม
ตกใจอ่ะ
อืมรอดรอดรอด
ฮะ
รอดรอดรอด
มันจะรอดปะ
รอดรอด
เป็นตกใจอ่ะ
มานี่
ต้องเฝ้าปวดมันบ่
เอามานั่งเพื่อ อันนี้มันระบบกัน นี่นี่นี่มันมาหัดข้อมัน
นะ
กดจังเลยนะพี่น้อง
นี่เลยครับ
นี่
ดีวะเนี่ยผมปล่อยเลยเด้แบบ บางทีมันถือกัน นกกระปูดนกอีหยังสิ มันดิ้นมันยันออกได้ไหมผมก็เลยปล่อยมันโหดตกไปเลย
โอ้เก็ดแก้วความ
ฮะ
เก็ดแก้วความด้วย
เฮ้ย
นี่ก้อยแก้วดิเก็ดนี่ก้อยมันขาว
อ๋อมันยังลูกนกเนาะ
เอาอาจารย์กด
มากันนะจับคนนี้ด้วยผม
กดกด
โอ้ยจะมือไม่จะขึ้น
ขึ้นครับ
ว่าได้เมื่องายเลยด้วย
กุญแจนี่ นี่กุญแจนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่าสุด
ก็คือบ่อน ไปไผหม่องอื่นเนาะ
ก็มาคุยไผ่กัน
เออ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็มี อ่ารู้สึกเป็นจากทางบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเขามาลองเครื่องนะฮะ แม่ฝรั่งผมบอกนำรู้เรื่องมาเนาะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับผม ก็ย้ายจากหมายเก่ามาอยู่หมายใหม่นะครับ อันนี้ก็ ขึ้นไม้สองครับผม บ่เห็นออกเด้อครับ อาจารย์เบิ่งเอาเลยครับ location ในการต่อเนาะ ต่อเข้าใกล้ก็บ่ได้ เดี๋ยวสรุปเดี๋ยว เกิดมันมีนกมีหยังติดเดี๋ยว ผมจะย่างไทยเข้าไปให้เบิ่งนะครับผม โอเคครับผมติดตามลุ้นกันครับ ผม สรุปทริปนี้นะครับ เมสซี่เจ
ลองลองดู
ได้ตัวหนึ่งยกเพชรได้ตัวหนึ่งนะครับผม
แจ้งต่อยูทูบลง
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม
เนี่ย เนี่ย
ทางช่องแอน
เจ้าที่ต้อง
เอ็ม Family Channel นะครับผม
เหยียบพริกครับน่าจะ
ฝากเอฟ ซี ของม่วนไง่กรุ๊ป
เฝ้ากันนานแล้วมัน
มาจะได้กับเขามาแวะช่อง
มันตกว่าน้ำแรม
ของพวกผมน้ำเลยนะครับผม
แต่มาลุ้นบรรยากาศ
ขอบคุณหลายๆครับ และสุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์วิครับผมที่พาไปหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ กับภูเขาครับผมขอบคุณครับ